สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมสุเมธโพสีทองกับสวนแก้ววิชิตดอนเมือง มีอุปกรณ์ในการใช้ทำและสร้างความสวยงามให้กับชุมชนมานำเสนอขายให้กับคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ หัวใจสำคัญของการ ตัดแต่งทำให้ต้นไม้ของคุณนั้น มีความสวยงามหรือเปลี่ยนสีหรือว่า จะเป็นการตัดแต่งเพื่อ อ่า เก็บรายละเอียดต่างๆนะฮะก็จะหนีไม่ได้เลยถ้าหากว่าเราไม่มีมีดนะครับ มีดตัวนี้ผม ได้ออกแบบขึ้นมาด้วยกันสองแบบด้วยกันก็คือแบบที่หนึ่งนะฮะแบบที่หนึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับคุณผู้ชม จะเป็นโค้ง เป็นลักษณะของใบมีดที่โค้งนะฮะ ใบมีดที่โค้งเพื่อ อ่าสะดวกและง่ายต่อการ ชอนเข้าไปตัด รากด้านในนะครับก็คือเรียกกันในนามที่เรารู้จักกันทั่วไปคือมีดตัดรากนั่นเอง นะครับ ส่วนแบบที่สอง แบบที่สองนี้ผมก็จะ เป็นมีดที่ใช้ในการเสียบยอดนะครับ มีดที่ใช้ในการเสียบยอดเพื่อที่ จะได้เปลี่ยนสีโน้นสีนี้ตามใจที่เราต้องการนะฮะ หัวใจสำคัญของการเสียบยอดที่ดีอย่างหนึ่งก็คือจะจำเป็นจะต้องมีมีดที่คมนะฮะคมและสะอาด ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะฮะจะ ดูว่าใบมีดเนี่ยมีความบางนะครับ นี่คือความ ความกว้างของใบมีดนะครับส่วน ส่วนด้านด้านหลัง ด้านนี้นะฮะ ก็จะเป็นความบางของใบมีด ซึ่งบางอยู่ประมาณหนึ่งมิลลิเมตรนั่นเองนะครับ งานที่บางแบบลักษณะแบบนี้จะสามารถทำให้แผลรอยตัดนั้นน่ะ ช้ำน้อยมากเลยนะครับ โอกาสที่เยื่อเจริญจะกลับมา ติดและสมานได้ดีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความ บางของใบมีด เป็นส่วนหนึ่ง เช่นกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ ผมถืออยู่นี้ก็คือมีดที่ใช้ในการเสียบ ยอดนะครับ เสียบยอดชวนชมเปลี่ยนยอดชวนชมตัดใบป้องกันการยืดของชวนชมนะครับ อย่างที่สอง ต่อมาก็จะเป็น มีดที่ใช้ในการตัดรากอย่างที่ผมได้เรียนมา ตอนแรกๆแล้วนะครับ นี่ ส่วนตัวมีดจะมีลักษณะโค้งนะครับ ลักษณะโค้งที่ ออกแบบมาให้รองรับสำหรับงานที่เข้าไปชอนไชด้านในลึกๆเข้าไปล้วงด้านในลึกๆรากฝอยเล็กๆที่อยู่ด้านในนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นปลอกทองเหลืองนะครับผลิตจากทองเหลืองคือจะไม่เป็นสนิมนะฮะ ป้องกันการเป็นสนิมของตัวปลอกตัวนี้
คราวนี้เราจะมาดูรายละเอียดกันบ้างนะครับ เริ่มจากด้ามนะครับ ด้ามมีดนี่เป็นวัสดุที่ทำจากไม้นะครับคุณผู้ชม ทำจากไม้ จะสังเกตว่าจะมีลายไม้ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ไม้ตัวนี้เป็นไม้พวกฉำฉาจามจุรีนะฮะ ฉำฉาจามจุรีก้ามปูต้นเดียวกันนะฮะ ที่เรานำนำใบของพวกมันมา ทำดินปลูกชวนชมของเรานะครับ จะมี ลายไม้เป็นริ้วๆขึ้นไปนะครับ ไม้นี่ก็จะต้องมีอายุนะฮะ ถึงจะมี ลายไม้นะครับ ปอกก็จะเป็นทองเหลืองอย่างที่เรียนนะฮะ เป็นทองเหลืองคือจะไม่เป็นสนิมนะครับ ส่วนลักษณะโดยรวมก็จะโค้งนะครับ จะเป็นลักษณะของโค้งที่เข้ากับมือ แล้วใบมีดนี่ก็จะผลิตจากเหล็กกล้าคาร์บอนสูงนะฮะ คือมีความ แข็งแรงนะครับ แล้วก็จะมีความคม เวลาตัดแล้วเนี่ย ทำงานหนักๆเนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่บู้ไม่ไม่ย่นนะฮะ เพราะว่าจะเป็นเหล็กที่ แข็งมากนะครับ ให้ตัวแต่ว่าไม่หักนะครับ เราจะแข็งนะครับ เหล็กกล้าคาร์บอนสูงนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นมีดตัดรากนะครับ ใช้ในการตัดรากทั่วไปสำหรับงานชวนชมนะฮะ ความยาวของตัวมีดแล้วก็ ด้ามมีดแล้วก็ ขนาดกระทัดรัดกำลังใช้เลยนะครับผม
ต่อมาจะเป็นมีดยาวปลายสังเกตคุณผู้ชมสังเกตเห็นว่าปลายมันยาวนะฮะ ก็เหล็กใบมีดนี้ก็ผลิตจากวัสดุเดียวกัน ความแข็งแรงมากแล้วก็ยิ่งรับก็ยิ่งคมนะครับปลอกทองเหลืองนะฮะด้ามก็เป็นด้ามไม้ มีดแต่ละเล่มก็จะมีความแตกต่างกันออกตรงที่ ที่ลักษณะของอ่าด้ามซะส่วนใหญ่นะฮะเพราะว่าพวกนี้จะให้อารมณ์ของไม้นะครับ มีความลาย ลายแต่ละลายก็จะเกิดจากธรรมชาติ ของต้นไม้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ไม้ต้องห้ามเป็นไม้จำฉาไม้จามจุรีนะฮะไผ่ก้ามปูนั่นเองนะครับ ใช้แล้วไม่ผิดกฎหมายสบายใจได้ <laughs> ก็ มีทั้งสองรุ่นให้คุณผู้ชมเลือกนะฮะ นะเป็นใบยาวใช้ในการเสียบยอด ตัดแต่งใบตัดยอด ส่วนเล่มสั้นใช้ในการตัดรากนะครับ จุดประสงค์ความใช้งานก็แตกต่างกันออกไป ก็แล้วแต่ คุณผู้ชมจะ ใช้งานแบบไหนนะฮะ ก็สามารถโทรมาสั่งซื้อที่ผมได้เลย ครับ เกือบลืมไปครับที่มาคู่กันด้วยก็คือหินลับมีดนะครับ หินเนี่ยก็จะเป็นหินที่ผลิตเป็นขึ้นมาเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาตินะครับ ทางโรงงานก็จะไปตัดเหมือนพวกสัมปทานหินต่างๆนะครับ แต่ตัวเนื้อหินเนี่ยจะเป็นเนื้อหินที่เป็นมีความละเอียดสูงมากเลยนะครับ ใช้ในการรับ รับมีด พวก ตระกูลมีดกรีดยางนะครับ มีดกรีดยาง มีดที่ต้องใช้ความคมมากๆนะครับ ผมก็มีจำหน่ายคู่ไปกับคุณผู้ชม ด้วย ส่วน ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะซื้อพ่วงไปด้วย ได้เลยนะครับ คราวนี้มาดูราคากัน ราคาสินค้าผมทั้ง มีดแบบที่หนึ่งแบบที่สอง แล้วก็รวมทั้งเจ้าหินลับมีดนี้ มันราคาเท่าไหร่ยังไงกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยมีดสั้นนะครับ มีดสั้นตัวนี้ก็ขายให้คุณผู้ชมอยู่ในราคา เล่มละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะ งานค่อนข้างที่จะดีนะครับคุณผู้ชม ราคาจะสูงนิดนึง เพราะคุณผู้ชมสังเกตดูเนื้องานนะครับ ผลงานของสินค้าที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ เน้นทางด้านคุณภาพนะครับ ผมจะขายของที่มีคุณภาพค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เพื่อ คุณผู้ชมกับคุณลูกค้าที่มีความต้องการสินค้าที่มันสามารถใช้งานได้จริง นะครับ ตัวด้ามไม่ว่าจะเป็นตัวด้ามปลอกทองเหลือง แล้วก็ตัว ใบมีดที่ทำจาก วัสดุที่คงทนและแข็งแรงนะครับ ยิ่งรับยิ่งคมนะครับ เสนอขายในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทสำหรับมีด ตัดรากนะครับ ต่อมาก็คือมีดยาวนะครับ มีดยาวนี้ก็ขนาดด้ามนี่จะมีความยาวใกล้เคียงกับ มีดสั้นที่ผ่านมาก็เสนอขายคุณผู้ชมในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทเช่นกันนะครับ คู่หนึ่งก็จะเป็น เจ็ดร้อย บาท แต่ถ้าใครสนใจหินลับมีดนะครับ หินลับมีดตัวนี้ผมเสนอขายคุณผู้ชมอยู่ที่ ก้อนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผลิตจากหินธรรมชาติที่มีเนื้อละเอียดสมัยโบราณเขาเรียกหินลับมีดโกนนะครับ มีดลับมีดโกนลับมีดโกนที่ใช้โกนหนวดมีดโกนทหารเรือนะครับ จะใช้หินตัวนี้มีความละเอียดสูงมาก ซึ่งตามท้องตลาดบ้านเราไม่ค่อยมีขาย จะมีขายในเขตพื้นที่ที่ทำสวนยางพารานะฮะ ใครอยู่ใกล้สวนยางก็ลองไปหาซื้อเอาเดอร์ ส่วนใครไม่มีสวนยางอยู่ใกล้บ้านก็โทรมาซื้อที่ผมก็ได้ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อไปพร้อมกันเลย ก็คือมีดด้ามเล็กหนึ่งด้ามนะครับ แล้วก็มีดยาวหนึ่งด้าม แล้วก็รวมทั้งหินและมีดด้วย สามชุดนะครับ ถ้าเราแยกซื้อเป็นชิ้นก็ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ รวมเป็น เจ็ดร้อย กับ แปดร้อย เป็น แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมซื้อยกเซตไป ผมจะขายลดราคาให้คุณผู้ชมในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พร้อมกับรวมค่าจัดส่งด้วย นะครับ ก็ไหนๆต้องใช้แล้วในสวนก็พิจารณาดูเอาก็แล้วกันนะครับ ว่าคุณผู้ชมมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน ถ้าถามผม ผมก็เชียร์ให้ใช้ตัดรากเพื่อสะดวกในการทำงาน สอง ก็คือมีดที่ใช้ในการเสียบยอดนะฮะ มีดดี อุปกรณ์ดี คนเสียบดี ต้นไม้ดี ทุกอย่างก็เป็นไปได้ดี มันก็จะออกมาดีนะครับ และสิ่งที่ทำให้อุปกรณ์ของคุณผู้ชมมีคุณภาพสูงมากขึ้น ก็คือหินลับมีดนะครับ และจะสร้างความคม และบาง ให้กับมีดของคุณผู้ชมที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งก็คือหินลับมีดตัวนี้ ซื้อยกเซตนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ แยกซื้อรวมมูลค่าเป็น แปดร้อยห้าสิบ ไม่รวมค่าจัดส่ง หากท่านใดสนใจโทรมาสั่งซื้อกับผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สาม อีกเบอร์หนึ่งครับคือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ หก ห้า หก แปด สอง ยินดีจะส่งทั่วประเทศนะครับ บางทีหลายๆท่านโทรมาว่าผมจะส่งทางไปรษณีย์ไหม ไม่สะดวกมารับที่กรุงเทพ จัดส่งครับ ยินดีฮะ คุณลูกค้าสามารถโทรมาสั่งผมได้เลย นะครับ วันนี้ผมสุเมธโพสีทองกับสวนแก้ววิชิตและอุปกรณ์ดีๆพวกนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
<laughs>